ใน part สุดท้ายนี้น่าเสียดายที่คุณแบ็คคิงเก๋ามาร่วมเดินทางกับเราไม่ได้เพราะว่าเขาส่ง message มาบอกผมว่าให้พี่โยไปเลย ผม ก็คงต้องเดินทางต่อคนเดียว ผมไม่อยากเดินทางตอนกลางคืนเลย ไม่มีอะไรนำทางผมเลยมีแค่ แผนที่นี้เท่านั้น รู้สึกจะเป็นแค่ทางขึ้น ของ Beardmore Glacier ถ้ำน้ำแข็งอีกอันนึงน่าจะเป็นถ้ำใหญ่ ผมจะลองเดินขึ้นไปดู น่าจะเป็นตรงกลางนั่นแหละ ไปกันครับ จาก base camp 3 สู่ จุดใต้สุดของโลก ผมเกือบตกลงไปแล้วไหมล่ะ การเดินทางกลางคืนมันอันตรายอย่างนี้นะครับ ผมต้องคอยมองหาว่า ตรงไหนเป็นทางข้าม บางทีนี่อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดี ที่เราเดินทางตอนกลางคืน ผมเหมือนได้ยินเสียง น้ำที่ไหลผ่านชั้นน้ำแข็ง และเสียงแตกของก้อนน้ำแข็ง ผมคิดว่ามันน่าจะอันตรายมาก ระหว่างนี้ เราต้องเดินหาสะพาน ที่จะข้ามไปฝั่งนู้น หรือผมต้องโดดข้ามมันไปนะ ไม่มี ทางเชื่อมเลย หรือผมต้องเดินข้ามทางนี้ ไปหรือ มันจะมีทางโดดตรงนี้นิดนึง เราจะลองเสี่ยงไหม ผมว่าเป็นไปได้น่าเสี่ยงไปกัน ฮึบได้ครับ เราคงต้องหาติ่ง ที่มันยื่นออกไป เพื่อโดด นั่นไง ฟ้าเปิดแล้ว บันไดอยู่ทางนู้น รีบไปกันครับ ช่างสวยงามเหลือเกิน เหมือนมีใครเอาไฟมาส่องข้างล่าง ช่างผิดธรรมชาติเหลือเกิน อ๋อ ถ้าเรามาเดินมาจากด้านนู้นก็มาได้แต่มันจะโดดไม่ได้ ที่ขั้วโลกใต้ ที่มุมนั้น ก็จะมีทางให้เราโดด ระยะค่อนข้างน่าสนใจ หวังว่าจะโดดข้ามไปได้ โอ้ เช้าแล้วครับ ตอนนี้ 7 โมง เราจะค่อยๆเดินสำรวจไป ทำไมเหมือนมีทางลง ต้องลองดูครับ เราจะไปสู่บันไดตรงนั้นได้อย่างไร ผมคิดว่าการกระโดด อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี คุณคิดว่าเราจะโดด อ๋อ เราไปข้ามไปได้นี่ แค่เดิน เสียงมันน่ากลัวเหลือเกิน ดูเสี่ยง ตลอดเวลา ตรงนี้เหรอ มันจะเป็นที่โดด ไปได้ไหมครับ ได้ครับ แล้วเราก็จะเดินขึ้น ปึ๊บ ค่อยๆไป ช่างเป็นช่วงเส้นทางที่อันตราย แต่ก็สวยงามเหลือเกิน คุณดูนั่นสิ ว้าว นี่มันเป็นธารน้ำแข็ง ที่ทอดยาว ไปสุดลูกหูลูกตา ผมว่าตรงเนี้ยมีคนตกเยอะ ถึงขั้น เฮ้ย มีที่ขึ้น วัดใจกันเหลือเกิน คุณว่าตรงนี้ไปได้ไหม ผมไม่อยากเสี่ยงเลย แต่มันไม่มีทางเลือก ผมขอโดดนะครับ ไป ฮึบ เรียบร้อย เราตกลงมา เกือบตาย ต้องหาทางขึ้น อ้อมไปด้านนู้น หวังว่าจะอ้อมไปได้ไม่ตกอีกครั้งหนึ่ง เราต้องบาดเจ็บขนาดนี้เหรอเพื่อการเดินทาง ฮึบ คุณว่าเราจะไต่ได้ไหม นั่นไงบันได เราน่าจะขึ้นได้ นั่นไงบันไดขึ้นได้แล้ว ฮึบ นั่นไงเราขึ้นบันไดได้แล้ว เลือดอีกแค่ 3% เราไม่มีโอกาสพลาดอีกแล้วครับ แต่หวังว่าจะไม่มีอะไรให้พลาดแล้วครับ เพราะว่าเรามีบันไดที่เดินไปได้ การเดินทางสู่ขั้วโลกใต้ บางครั้ง เราก็ต้องคิดว่าเราจะเดินทางกลับยังไงด้วยนะ เราคิดแต่ขาไปไม่ได้นะ เราต้องคิดเผื่อขากลับด้วย แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับทริปนี้ ผมอาจจะ ปิดคลิปที่ตอนถึงปลายทาง เราจะไปยังไงกันต่อ ลงไปข้างล่าง ได้ไหม ไม่น่าไปได้นะครับ จะโดดไปด้านนู้น ก็ดูเสี่ยง เอ๊ะ หรือบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปให้สุดทาง ตรงนี้ล่ะ พอจะไปได้หรือเปล่า อะไรที่มันเป็นติ่ง ก็น่าจะไปได้ นั่นไงผมเห็นบันไดแล้ว เดินไปข้างหน้า อ้าว ทางขาด แย่แล้วล่ะ มันควรจะมีอีกติ่งให้เราโดด ใช่ไหม หวังว่านะ นั่นไงผมเห็นติ่งแล้ว มันเกือบซ่อนตาเชียว ผมว่าเราน่าจะมีโอกาสโดด ไปกันครับ เรียบร้อย แต่แล้วเราก็กลับมาที่เดิม แต่ที่เปลี่ยนไปคือเลือดเราครบ เราจะไปทางไหนดี ทางนี้ก็มีให้โดด น่าสนใจอยู่นะครับ นั่นไงเรามาได้ ปึ๊บ อาจจะเป็นทางนี้ก็ได้ใช่ไหม ตกใจ โอ้ย อ่ะ ทางนี้สิ ทางนั้นล่ะ โอ้ ผมไม่รู้จะไปทางไหนเลยครับ หรือจะเป็นทางเดินที่เราอยู่ข้างล่าง แล้วก็ให้เราเดินเลาะไปเหรอ ต้องหาทางลงที่เราไม่ต้องเจ็บตัวมากนะครับ ผมว่าเราอาจจะต้องลงข้างล่าง เพื่อขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ล่ะ พอเป็นไปได้ไหม ผมว่าทางลงทุกที่ดูมีความเป็นไปได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเราจะมองจากมุมไหน ผมขอลองสำรวจข้างล่างแล้วกัน ผมต้องหาทางขึ้นก้อนนี้ให้ได้ เพื่อที่จะเดินขึ้นไป อ้าวเราขึ้นได้แล้ว บางทีเราก็ต้องลงก่อนเพื่อจะขึ้น เหลือแค่ธารน้ำแข็งเล็กๆตรงนี้ที่เราข้ามน่าจะได้ โอเคครับ เราเจ็บตัวเล็กน้อย แต่ก็เดินทางได้ต่อ แต่เหวข้างล่างนั้นลึกเหลือเกิน มันใช่ที่ที่เราควรไปไหม ทำไมไม่เหมือนทางที่เราไม่ควรไปเลย เหมือนเราจะต้องลงข้างล่างจริงๆด้วย ไม่ใช่ทางเส้นนี้ แต่ประเด็นคือ เราจะไปลงตรงนั้นยังไง มันมีทางลงข้างล่างนั้นใช่ไหม โอเค เราคงต้องได้เวลาลงแล้วครับ น่าจะเป็นลงทางฝั่งนี้ เหมือนมีบันไดลงไปได้ นั่นไง มีทางเดินเลาะ ริมผาลงไป เสียงน้ำด้านล่างก็น่ากลัวเหลือเกิน เราเจอบันไดแล้ว นั่นไง ได้เวลาไปต่อครับ บันไดถูกออกแบบมา เพื่อรับน้ำหนักของเราได้อยู่ใช่ไหม ผมหวังอย่างเดียว ในจังหวะนี้ เราอย่าเจอบันไดลื่นเลยนะครับ แค่นี้ก็บีบหัวใจพอแล้ว เวลาเหมือนจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว เวลากลางคืนจะกลับมาอีกแล้วหรือ อ๋อ ไม่นะ ทัศนวิสัยย่ำแย่ โอ้ เราถึงสุดปลายทาง แต่เราไปต่อไม่ได้ คงต้องรอให้อากาศเป็นใจนะครับ จะนานแค่ไหนล่ะ อาหารก็ไม่ได้ติดมา มีแค่น้ำ1ขวด ที่จะพอประทังชีวิตได้ อย่าเพิ่งทำอะไรผีผามดีกว่าฮะ รอให้ฟ้าเปิด ตอนนี้ฟ้าได้เปิดแล้วครับ เป็นทุ่งหิมะกว้างไกล เราต้องหาวิธีลงไป คงต้องย้อนกลับ แล้วก็เหมือนจะมีทางลงตรงนี้ อ๋อ ใช่เลย พอดี ว้าว เราวิ่งจากทุ่งน้ำแข็งนะครับ เขาวงกตน้ำแข็งออกมาได้แล้ว วิวข้างหน้าช่างงดงามเหลือเกิน เรามุ่งหน้าสู่ทิศใต้ ขณะนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็น ว้าว สุดลูกหูลูกตาครับ หิมะ นั่นมีเครื่องบิน แล้วก็สถานีที่ขั้วโลกใต้ เราทำได้แล้วครับ เราเป็นคนไทยที่เดินทางมาถึงขั้วโลกใต้ ว้า นี่เป็นวินาทีที่ยิ่งใหญ่ ดวงจันทร์ขึ้นมา ว้าว โอ้ทำไมเรามาได้ถูกเวลาอย่างนี้ โอ้คุ้มค่าการเดินทางเหลือเกิน โอ้ อ้าว ยังไม่ได้เช็คอินเลย จะเดินทาง อ๋อ อย่าเพิ่ง ยังไม่เดินทางนะครับ โอ้ ครบ เย้ เรามาแตะ นี่ไง นี่คือเซาท์โพลโอ้ นี่คือปักหมุดที่ขั้วโลกใต้นะครับ ว้าว ขอถ่ายรูปนิดนึง นี่ โอ้ ว้าว นี่มีธงชาติไทยขึ้นเด่นตะการตรงกลางเลยฮะ หวังว่าเพลงจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่มีที่ไหนใต้ไปกว่าที่นี่อีกแล้ว ชมความงดงามนะครับของขั้วโลกใต้และแสงออร่า ในเวลาขึ้นเครื่องบินกลับ base camp แล้ว หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการผจญภัยครั้งนี้นะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
Sierra Tango 01894.